อ่าสวัสดีค่ะ เรียน อ่าได้เวลาปลุกให้ตื่นวันเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะ อ่า วันหยุดนะ อ่าเรียนมาดูนะคะเอ่อวันนี้ เอ่อเราจะได้เรียนคณิตศาสตร์บทที่รอคอยกันสักทีนะคะ นั่นคือคณิตศาสตร์บทสุดท้ายนะคะ อ่า บทสุดท้ายแล้วนะคะ อ่า เมื่อจบบทนี้ก็แปลว่าเทอมนี้เราก็เรียนคณิตศาสตร์จบนะ ตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ ซึ่งคุณครูต้องสอนให้ครบตามโครงสร้างหลักสูตรนะคะ แล้วก็จบทุกตัวชี้วัดก็พร้อมที่จะสอบต้นเดือนตุลาคมนะคะ คาดการณ์ว่าจะจบพอดีเลยนะคะอ่าก็โชคดีนะคะที่นักเรียนให้ความร่วมมือในการเรียนมาเป็นอย่างดีก็เลยทำให้คุณครูนั้นสามารถขับเคลื่อนการเรียนการสอนได้ตามโครงสร้างของหลักสูตรนะคะ เอาล่ะมาดูกันว่าบทสุดท้ายนี้ที่คุณครูบอกว่าเก็บไว้สอนบทสุดท้ายเพราะว่าอะไร บอกเหตุผลอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเพราะเพราะว่ามันเป็นการรวมเรื่องการบวกและการลบนะคะแล้วก็รอนักเรียนสี่คนที่คุณครูบอกนะคะ อ่าสี่คนนั้นก็มีหลายคนเริ่มเข้ามาเรียนแล้วนะคะก็คงจะต้องตามเรียนแหละค่ะแต่ว่าก็ยังดีกว่าเดิมที่ไม่เข้าเรียนเลย เอาล่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้นั้นคุณครูจะสอนเรื่อง บทที่ห้าเรื่องอะไรนะคะแล้วก็ต้องนำองค์ความรู้เดิมนะคะต้องนำองค์ความรู้เดิมเรื่องทั้งทั้งเรื่องการบวกและก็การลบมาใช้ เพราะว่าขึ้นอยู่กับโจทย์กำหนดค่ะโจทย์บางข้อก็ให้บวก โจทย์บางข้อก็ให้ลบ โจทย์บางข้อก็ให้เราคิดเองว่าจะบวกหรือลบนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องใช้ความรู้ทั้งเรื่องการบวกและก็การลบ และที่สำคัญจนป่านนี้แล้วนักเรียนทุกคนของครูนับหนึ่งถึงยี่สิบครบแล้วนะคะแต่เมื่อผ่านการเรียนมาหลายวันแล้วเดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะให้นักเรียนนับทบทวนให้ครูฟังก่อนนะหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็นับถอยหลัง ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด สิบเจ็ด สิบห้า เอ่อ สิบหก สิบห้า สิบสี่ สิบสาม สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งด้วยทำไมต้องเรียนทั้งถอยหน้าเรียนทั้งเดินหน้าหนึ่งถึงยี่สิบแล้วก็เรียนแบบนับถอยหลังยี่สิบถึงหนึ่งเพราะว่าตัวเลขมันถามที่มากกว่าที่น้อยกว่านะคะถ้าเราไม่รู้ที่มาของเส้นจำนวนก็จะไม่รู้ว่าตัวไหนมันมากกว่ามันน้อยกว่านะคะเอาล่ะเดี๋ยวไปดูตรงส่วนที่ถามและอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะ การบวกคืออะไรอ่า ทบทวนเรื่องนี้กันก่อนถึงแม้จะเคยเรียนมาแล้วก็ตามการบวกก็คือ ยกตัวอย่างเช่นคุณครูมีเงินเดิมมีเงินอยู่หนึ่งบาท นะเอามีบาทเดียวพอนะคะปรากฏว่าแม่ให้มาอีกสี่บาท คุณครูก็จะมีเงินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะนักเรียน นะคะเพราะว่าเดิมมีหนึ่งบาทอ่าได้มาเพิ่มอีกสี่บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเงินเพิ่มเป็นห้าบาท อย่างนี้เรียกว่าการบวก เพราะว่ามันเอาหนึ่งไปบวกกับสี่แล้วได้เท่ากับห้าอ่าคุณครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนเข้าใจ ในเวลาเดียวกันนะคะในเวลาเดียวกันปรากฏว่ามีรถมาขายขนมนะคุณครูก็อยากกินมากเลย คุณครูก็ถามเขาว่ากี่บาทเขาบอกห้าบาท คุณครูก็ซื้อขนมไปหมดเลยห้าบาท แปลว่าเงินในมือที่คุณครูมีเดิมห้าบาทก็จะหมดไปใช่ไหมคะพอเราเอาเงินแลกขนมมาแล้วก็เป็นห้าลบห้าก็เป็นศูนย์นะคะแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นการบวกก็คือ สิ่งของนั้นๆไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็จะเพิ่มขึ้นส่วนการลบสิ่งของนั้นๆเกี่ยวกับโจทย์ในข้อนั้นก็จะลดลงอ่ะคราวนี้ก็ต้องใช้ เรื่องของ ภาษาไทยเข้ามาเกี่ยวข้อง คือจะไม่ได้มีแค่ตัวเลขนะคะจะมีภาษาไทยเข้ามากำกับบอกด้วยว่าอะไรเรื่องราวมันเป็นยังไงอย่างไรกันนะคะในแต่ละข้อนะคะแต่เริ่มต้นวันนี้เรียนก็จะง่ายหน่อยนะคะเพราะว่าเป็น บทที่ห้าแต่เป็นเรื่องแรกของบทที่ห้า เราเรียนแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องรู้หรือตัวชี้วัดที่ครูจะตรวจนะว่านักเรียนเข้าใจเรื่องนี้ไหมก็คือ การหาผลบวก โดยใช้การนับต่อ การหาผลบวกโดยการใช้ การนับต่อเป็นยังไงอ้าวการนับต่อนะก็เหมือนที่คุณครูให้นับนิ้วแล้วเก็บไว้ในใจแล้วก็มานับนิ้วต่อนั่นเองเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันจะได้เข้าใจนะคะบางครั้งบางครั้งพูดก็ไม่เข้าใจเท่าปฏิบัติจริงเลย เขาสั่งเราสั้นๆว่าเติมคำตอบ นักเรียนอาจจะบอกว่าคุณครูขาสะกดให้ฟังหน่อยต่อเออมอเติมคออำคำต่ออบอตอบ เติมคำตอบนะคะก็โอเคสั้นๆได้ใจความแปลว่า เขาให้ตัวเลขเรามา แล้วเราก็จะต้องนับต่อ อ่ะคราวนี้โจทย์ให้อะไรเรามาโจทย์บอกเราว่าเจ็ด บวกห้า แน่นอนเลยค่ะนักเรียน จนถึงวินาทีนี้นักเรียนต้องทราบแล้วว่าเจ็ดมีค่ามากกว่าห้า อาจจะไม่พูดย้อนไปแล้วนะคะเพราะตอนนี้เราเรียนกันมาสามเดือนครึ่งแล้วนะคะอ่ะเจ็ดบวกห้าเอาเจ็ดไว้ในใจ ยกนิ้วขึ้นมามือหนึ่งมือเดียวนะคะและแบมือออกมา นับต่อค่ะต่อจากเจ็ดค่ะ หดนิ้วเข้าไปนะคะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนักเรียนก็จะได้คำตอบว่าเป็นสิบสองใช่ไหมคะ นักเรียนสังเกตดีๆนะคะว่าคุณครูไม่ได้เขียนข้างบนนี่คุณครูมาเขียนข้างล่าง เอ๊ะ ทำไมคุณครูทำอย่างนั้นคะ เดี๋ยวจะบอกเหตุผลนะคะ เพราะว่าข้างบนเป็นเรื่องใหม่ยังไม่เคยเรียนมาก่อนเลย จะยังไม่ทำค่ะ เอาแค่นี้ก่อน แล้วไปดูตออบตอบค่ะ ตออบตอบคุณครูบอกเสมอมาว่าถ้ามีภาษาไทยคำว่าตออบตอบแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นแบบนี้ บ่งบอกให้รู้ว่านักเรียนต้องเขียนเลขไทยเท่านั้น อ่ะ เราทำเสร็จแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่ง อย่างอื่นยังไม่สอนค่ะ อ่ะไปดูครูจะสอนคณิตศาสตร์ไปทีละขั้นตอนนะคะ อะไรที่เป็นเรื่องใหม่และคิดว่านักเรียนจะยังงงๆอยู่จะยังค่ะ เรียนไปทีละส่วนค่ะ สุดท้ายเดี๋ยวเอามาประกอบกันแล้วเสร็จค่ะ อ้าวไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป ข้อต่อไปไม่อ่านว่า สิบสอง แต่อ่านว่า หนึ่งจุดสอง นะคะ อีดำๆนี่อ่านว่าจุดนะคะ หนึ่งจุดสอง จริงๆเขาใช้ข้อสองก็ได้ แต่เขาคงอยากจะฝึกให้นักเรียนได้เรียนรู้สัญลักษณ์หลายๆอย่าง เอาล่ะ โจทย์บอกว่า สี่บวกสิบสอง แน่นอนเลยค่ะนักเรียน พูดถึง สี่ กับ สิบสอง นักเรียนต้องรู้เลยว่า สิบสอง มีค่ามากกว่า ลองจินตนาการหรือลองนึกเป็นเรื่องเงินค่ะ สิบสอง บาทย่อมมีค่ามากกว่า สี่ บาทเยอะเลยนะคะ เอาล่ะ เก็บ สิบสอง ไว้ในใจค่ะ ยกมือขึ้นมาแค่ข้างเดียวค่ะ แบค่ะ แล้วหดนิ้วเข้าไปหนึ่งนิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น สี่ นิ้วถูกไหมคะ สิบสอง บวก สี่ ค่ะ สิบสอง ไว้ในใจแล้วนะคะ หดนิ้วเข้าไปนับต่อค่ะ จาก สิบสอง ค่ะ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เวลาครูสอนเธอครูก็นับนิ้วไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณครูให้ในการนับนิ้วนะคะ เพียงพอแล้วถ้าเธอนับตาม ก็ตอบค่ะ ผ่านนะคะ อ่ะ คราวนี้ คราวนี้ข้อสุดท้าย ข้อสุดท้าย เดี๋ยวคุณครูจะไว้ให้นักเรียนทำเองนะคะ คุณครูติดดาวนะคะ อ้าว คราวนี้กลับไปย้อนดูในสิ่งที่คุณครูยังไม่สอน เดี๋ยวนักเรียนจะเข้าใจค่ะ เขาถามว่า คุณครูขอใช้ดินสออีกสีนะคะ เพราะมันเป็นการทำคนละแบบกันนะ เอ่อ คุณครูบอกเสมอเลยว่าคณิตศาสตร์คิดได้หลายแบบ จะคิดแบบไหนคำตอบออกมาต้องตรงกันนะคะ ถ้าคำตอบตรงกันแล้วเธอนับไม่พลาดคำตอบมันก็จะถูกต้อง แต่ถ้าคำตอบมันอาจจะตรงกัน แต่เธอนับผิดตั้งแต่ต้นก็จะผิดหมดเหมือนกันแหละค่ะ อ่ะ ต้องนับถูกต้องด้วยนะคะ เอาล่ะ คราวนี้มาดูค่ะ เออ ฝากเรื่องหนึ่งนะคะ คณิตไม่มีจินตนาการนะคะ คำว่าจินตนาการในที่นี้คือนึกเอา เช่น เจ็ดบวกห้า แล้วนึกเอาเองว่าได้แปด ใส่คำตอบเลย โดยไม่ต้องคิดไม่ได้นะคะ ไม่ใช่การ์ตูนนะคะ หรือเจ็ดบวกห้านึกเอาได้สองอยากฉันฉันอยากจะใส่สองฉันใส่เลย แบบนี้เรียกว่ามีจินตนาการในทางที่ผิดนะคะ คณิตคิดเร็วได้ แต่ต้องคิดเร็วบนพื้นฐานของความเป็นจริง เดี๋ยวจะสอนให้ทีหลังนะคะ เอาล่ะ เรียนมาดูเขาถามว่าโจทย์ข้อนี้ นะเขาบอกว่าเจ็ดบวกห้าเนี่ย คำถามเขาให้เราตอบคำถามว่า มันเริ่มจากอะไร เขาถามว่าอีตอนที่คุณนับเมื่อกี้เนี่ยคุณเริ่มจากอะไร นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูบอกเสมอว่าให้เริ่มจากตัวที่มากกว่า นักเรียนก็ต้องเขียนว่าเริ่มจากเจ็ด นี่คือตัวนี้ และคำถามถามต่ออีกว่าแล้วนับต่อไปอีกก็นับต่อไปอีกห้าค่ะ คำถามถามว่าแล้วเป็นเท่าไหร่ ก็ตอบว่าเป็นสิบสองค่ะ นักเรียนถามว่าเอาคุณครูแล้วคุณครูเอาคำว่าเป็นสิบสองมาจากไหนก็เรานับกันไปแล้วข้างล่างนี่ไงคะ ผ่านนะคะ อ่ะไปดูต่อค่ะ ข้อต่อไป ถามว่าสี่บวกสิบสอง ถามว่าเริ่มจากอะไร นักเรียนจะสังเกตว่าคุณครูใส่สิบสองก่อนทำไมล่ะก็เมื่อกี้เรานับในใจกันคุณครูบอกให้เธอเอาตัวที่เยอะไว้ในใจนะคะถ้าเธอเอาตัวที่น้อยไว้ในใจแล้วจะนับนิ้วสิบสองนิ้วจะวุ่นวายมากเลยและทำไม่ถูกแล้วก็มั่วมานะคะอ่ะใช้คำนี้เลยนะคะไม่ต้องแปลมั่วมาแปลว่าไม่ได้คิดนะ สี่บวกสิบสองครูเริ่มจากสิบสองนับต่อไปอีกสี่ เขียนไปตามจริงนะคะได้คำตอบเท่าไหร่ก็ได้คำตอบสิบหกไงคะทำไปแล้ว เอาล่ะเพราะฉะนั้นคุณครูเชื่อว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะเพราะว่าครูอธิบายชัดเจนมากนะคะ ฝากทำข้อที่สามเองนะคะทำไหนทำแบบที่ครูสอนไปเมื่อกี้นะคะอย่าถามว่าทำยังไง ทุกอย่างต้องมีพัฒนาการคิดเองค่ะไปดูหน้าต่อไปค่ะ ยังคงเป็นเรื่องเดิมเพิ่มเติมคือหน้าต่อไปแค่นั้นเองนะคะการบวกและการลบจำนวนไม่เกินยี่สิบ เรื่องเดิมเลยนะคะมันอยู่คนละหน้าเขาก็เขียนโจทย์ให้ใหม่ว่าการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ เรื่องเดิมเมื่อกี้เลยแต่ง่ายกว่าเดิมตรงไหนง่ายกว่าเดิมคือไม่มีอะไรลุงลังให้โจทย์มาบรรทัดเดียวเลยแล้วทำได้เลยนะคะเอาล่ะมาดูกันจะทำให้ดูถึงง่ายก็ทำให้ดูนะคะเพราะว่านักเรียนบางคนถ้าไม่มีตัวอย่างเขาจะค่อนข้างรู้สึกปวดหัวเครียด อ่ะมาดูกันค่ะหกกับห้า ถึงแม้ค่าของมันจะใกล้เคียงกันแต่เราต้องรู้แล้วนะคะว่าหกมีค่ามากกว่าห้า คุณครูก็เก็บหกไว้ในใจค่ะ แล้วยกนิ้วขึ้นมาห้านิ้วโอ้ช่างพอดีเลยนะคะมือหนึ่งพอดีเขาบอกว่าคนฉลาดเนี่ยจะจับดินสอไว้ข้างหนึ่ง เพื่อไว้รอเขียนเลย ส่วนอีกมือที่ว่างเนี่ย ธรรมชาติเขาให้มาสองมือให้เราช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำงานทำสิ่งใดก็ตามจะได้เร็วขึ้นก็ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้วเอาหกไว้ในใจค่ะ หดนิ้วเข้าไปแล้วนับต่อค่ะหกแล้วเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด ได้สิบเอ็ดก็เขียนสิบเอ็ดค่ะ อย่าคิดมากผ่านค่ะจบ เขาไม่มีต่ออบตอบให้มาใช่ไหมคะก็ไม่ต้องตอบค่ะทำแค่นั้นเลยนะคะข้อต่อไปค่ะหกค่ะเผอิญเจ้ากรรมค่ะไปบวกกับหกเหมือนกันก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกก็เอาหกตัวแรกไว้ในใจในเมื่อค่ามันเท่ากันหกตัวแรกไว้ในใจวางดินสอค่ะต้องวางนะคะแล้วก็ยกมือขึ้นมาสองมือแล้วแบค่ะ มืออีกข้างหนึ่งข้างไหนก็เรื่องของนักเรียนแบไว้ค่ะห้านิ้ว ส่วนมืออีกข้างหนึ่งหดเข้าไปสี่นิ้วค่ะ เพราะฉะนั้นนิ้วมือนักเรียนจะชูอยู่ด้วยกันทั้งหมดหกนิ้วนะคะ ถูกไหมคะเอาหกไว้ในใจแล้วนับต่อค่ะหดนิ้วเดียวก่อนมือที่มีข้างเดียวหกแล้วนับต่อค่ะเจ็ด หดเข้าไปค่ะแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองได้สิบสองก็เขียนสิบสองนะคะ อ่าเดินทางมาถึงจนในตรงนี้คุณคุณครูเชื่อว่านักเรียนทำได้แล้วนะคะ อ่าเดี๋ยวจะทำข้อที่ยากที่สุดให้หนึ่งข้อคือข้อ สองจุดเก้า อ่ะมาดูนะคะ คุณครูไม่จำเป็นต้องใช้ตัวอย่างข้อแรกในการทำเป็นตัวอย่างนะคะแล้วแต่แต่คำว่าตัวอย่างคือแนวคิด หลักการและแนวคิดแค่นั้นเองนะคะโจทย์ข้อ สองจุดเก้า บอกว่า สิบหกบวกสี่ หรือจะพูดว่าสี่บวกสิบหก นักเรียนถามว่าคุณครูทำไมพูดอย่างนั้นโจทย์ให้มาว่าสี่บวกสิบหก หรือเราจะพูดว่าสิบหกบวกสี่ ก็ได้เพราะนักเรียนเรียนเรื่องของคุณสมบัติการสลับที่ไปแล้วสลับที่การบวกคำตอบเท่าเดิม เพียงแต่ว่า เวลาที่เราจะเอามาคิดเนี่ย เราจะไม่สามารถ เอาตัวที่น้อยกว่าไว้ข้างนอกใจได้มันจะยุ่งมากเอาเชื่อคุณครูนะคะคุณครูเลือกเอาสิบหกไว้ในใจค่ะ ตอนนี้ในใจคุณครูมีสิบหกนะคะ อ้าวเสร็จแล้วสิบหกบวกอะไรก็ต้องบวกด้วยอีกจำนวนหนึ่งที่โจทย์ให้มาคือสี่ค่ะ คุณครูก็ยกนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วนักเรียนยกเอาเองนะคะยกยังไงให้ได้สี่นิ้ว ก็คือยกมามือหนึ่งหดนิ้วไปนิ้วหนึ่งก็ได้สี่นิ้วอะค่ะ เอาสิบหกไว้ในใจแล้วนับต่อค่ะสิบหกค่ะสิบเจ็ด สิบแปด หดเข้าไปนะคะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบ คือสองกับศูนย์ค่ะ ก็เขียนเลยค่ะ ยี่สิบ คือสองกับศูนย์ ก็จะเป็นเช่นนี้นะคะ นักเรียนก็จะสามารถทำมันได้แน่นอนนะคะ เอาล่ะ หน้านี้คุณครูติดดาวนะคะ การติดดาวของครูสุนารีใช้เหมือนกันทั้งปีการศึกษานะคะ บ่งบอกให้รู้ว่าหน้านี้มีบางข้อที่นักเรียนต้องใช้ความรู้ความสามารถในการทำนะคะ และถ้าเป็นไปได้นะคะ คุณครูเชื่อว่าผู้ปกครองจะปล่อยให้ลูกคิดเองบ้างนะคะ ให้เขาคิดเองค่ะ นับนิ้ว และสิ่งที่ผู้ปกครองจะช่วยเขาคือช่วยดูหลังจากเขาทำเสร็จว่าถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้เด็กจะเก่งนะคะ แต่ถ้าผู้ปกครองบอกลูกเลย เช่นข้อ สองจุดสาม บอกลูกเลยว่า หกบวกเจ็ด ได้เท่าไหร่ สองจุดสี่ บอกเลย สามบวกแปด ได้เท่าไหร่นะ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้นะคะ เจอครูเมื่อไหร่สอบไม่ได้นะคะ สอบไม่ได้ทำไง เรียนใหม่ค่ะ เขาพักกลางวันกันก็ไม่ต้องไปเล่นนะคะ ต้องเรียนให้รู้เรื่องนะคะ ใครที่ผ่านการเรียนกับครูไปนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ชั้นใดต้องได้นะคะ โดยเฉพาะคณิตกับภาษาไทย เพราะว่าคณิตเป็นหัวใจหลักเลยนะคะ ของการใช้ชีวิตพื้นฐานของเด็ก ตั้งแต่วัยนี้เลยนะคะ เขาต้องรู้ว่าเออมีตังมา ยี่สิบ บาท ใช้ตังไป ห้า บาท แล้วจะได้ทอนเท่าไหร่มาจากคนขาย ถ้าไม่รู้เรื่องนะ เขาทอนมาเท่าไหร่น้องก็หยิบมา บางทีคนขายบางคนไม่ซื่อสัตย์ ก็ทำให้นักเรียนเสียโอกาสนะคะ อ้าว ก็ฝึกให้เขาฉลาดทันคนนะคะ นี่คือวิชาคณิตศาสตร์ ส่วนภาษาไทยจำเป็นต้องรู้ เพราะว่าเป็นภาษาของเราเอง หากภาษาไทยยังไม่รู้จะเรียนภาษาอะไรกันดีนะคะ เอาละสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็สอนแค่เรื่องเดียวคือการหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนทุกคนแล้วช่วยกรุณาเข้าดูคลิปด้วยนะคะ อย่าคิดเอาเองเออเอาเองนะคะ แล้วก็ให้เด็กนับโดย ตามสบายใจนะคะ เด็กก็จะไม่ได้หลักการที่ควรจะได้นะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ